วันนี้อยู่กับเกม Natural Born Soldier นะครับผมมันจะมี 2 โหมดให้เล่นนะครับผม ถ้าเป็น Play ข้างบนนี้ก็คือจะไปเล่นออนไลน์กับคนอื่นนะครับ Multiplayer นะครับ มันจะหาห้องให้เองนะครับ ส่วน Practice ข้างล่างนี้มันจะมีโหมด Survivor นะครับผม แล้วก็ Shooting หรือว่าโหมดสอนข้างล่างนะครับผม อันนี้ผมไปเล่น Survivor โหมดให้ดูนะครับผม ตัวเกมภาพค่อนข้างสวยนะครับ FPS เกมนี้นะครับ ของใครถ้าภาพไม่สวยลองปรับตรง Setting ได้นะครับ หรือถ้ากระตุกก็ปรับกราฟิกตรง Setting ลงมานะครับผม อันนี้ นี่ครับผม มันเป็น Survivor นะครับ มี sniper ให้ด้วยนะครับผม แล้วแต่ใครชอบเลยเนาะ หรือซุ่มอย่างเดียวก็ได้นะครับผม จะมีพวกทหารออกมาเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ ค่อนข้างดี ตัวปืน เขาทำออกแบบมาได้สวยงามนะครับ แล้วก็ พวก map พวกอะไรนี่เขาก็ออกแบบมาค่อนข้างดีเลยนะครับ เดี๋ยวคอยดูยิงตัวละครนะครับแบบ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งเนาะ เนี่ยครับเดินไป ดูดีๆนะครับ มันจะอยู่แถวๆนี้แหละครับผม ลุยไปลุยไปนะครับ หาครับหา แต่ผมว่าจริงๆอ่ะผมว่าไปเอาลูกซองมาดีกว่าเนาะ ในความคิดผมนะครับ แต่ก็ขี้เกียจเดินไปแล้วล่ะ <laughs> sniper แล้วกันนะครับผม อันนี้คือเป็นโหมด Survivor นะครับ เอาชีวิตรอดจากสงคราม FPS เนาะ นี่ครับ หมายไม่โดน โดนแล้วแบบกระจุยอะครับ ถ้าโดนเนาะ นี่อะครับแบบกระจุยอะผมบอกเลย สุดๆอะครับ กราฟิกเขา ตัวไฟล์ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผม โอ้โห จะเข้ามาใกล้ไปไหน <laughs> เลือดสาดมากเลยครับ นี่ ไปครับวิ่งไปวิ่งไป มันจะมีอยู่ข้างหลังตัวหนึ่งใช่ไหม ตรงไหนล่ะ เอามันตายแล้วหรือเปล่าครับ มันผมเห็นในแผนที่แดงๆเนาะ ก็คิดว่ามันยังอยู่นะครับผม <laughs> เดี๋ยวเก็บปืนเขาได้หรือเปล่า เก็บได้หรือเปล่า เก็บไม่ได้นะครับ AK เอาสไนแบบ ไม่เล็งแล้วครับผม ปืนไม่ตกด้วยเนาะ ตะลุยไปเลยครับ นะครับผม คือเราก็เล่นวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้แล้วแต่ใครจะเล่นโหมดไหนนะครับ มี multiplayer ให้เล่นด้วยนะครับผม อันนี้ผมมา test ไอ้นี่ Survivor Mode ให้ดูนะครับผม มันจะมีผมเห็นแล้ว หัวแตกนะครับ
Headshot.
อันนี้ที่เล่นผมเล่น Survivor นี่คือบอทหมดเลยนะครับผม ผมมาเยอะแล้ว ขอไปเก็บลูกซองดีกว่า จะตายครับ จะตาย จะตาย จะตายแล้ว ตายแล้วมา มา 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 โอ้โอ้โอ้หัวแตก หัวแตก โอ้ ใส่ลูกกระสุนช้ามาก หัวแตกครับผม
Damn, you're good.
อันนี้แบบ slow motion มีโหมด slow ด้วยนะครับ ทางขวามือนะครับ ถ้าจะปรับ Survivor ผมเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูโหมดอื่นกันต่อนะครับผม ตัวกิ่งโหมดภาพค่อนข้างสวยนะ ผมไม่รู้ว่าจะกินสเปคมากหรือเปล่า ว่าเครื่องผมก็ไม่กระตุกนะครับ น่าจะไหวกันทุกเครื่องนะครับผม มันมี shooting อีกโหมดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูโหมด shooting อันนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองแค่โหมดฝั่ง อันนี้ให้ดูนะครับ Survivor กับ shooting นะครับ ส่วนไอ้นี่ไม่ได้ลองให้ดูนะครับ ไอ้อะไรนะ ไอ้ multiplayer โอ้โห มีสัตว์ มีหมูป่าด้วยเหรอ โอ้โห เอามีหมูป่าด้วยเหรอ โหมดนี้อะไรเนี่ย จริงๆน่าจะให้เลือก map ได้ด้วยนะครับผม ไม่มีอะไรครับ ยิงหมูครับ ยิงหมู ยิงหมูครับผม ยิงหมู ยิงหมูครับ กระตุกเลย หมูแบบ บอกว่าไม่รู้จะอยู่ทำไมนะครับ เหลือแต่เป้า คราวนี้ก็ยิงเป้าคนให้หมดนะครับผม ไม่เป็นไรด้วย โอ้ แม่เจ้า งั้นโหมดนี้ผมฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ส่วนอันล่างอ่ะ มันจะเป็นโหมดไอ้นี่นะครับ โหมดสอนเนาะ นะครับ อันล่าง งั้นเดี๋ยวผมไปดู multiplayer ให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้มันมีสมัคร Account ด้วยนะครับผม ผมก็ลองมั่วแล้วกันเนาะ ID ก็มั่วๆเอานะครับผม รหัสผ่านผมมั่วอยู่แล้วแหละ รหัสผ่านก็นี่ครับ เดี๋ยวนะ อีเมลก็น่าจะมั่วได้นะครับผมว่า นะครับ ผมก็ใส่มั่วนะครับ แล้วก็กด create account นะครับ จริงๆไม่ต้องสร้างก็ได้นะครับ อันปุ่มที่3ก็สามารถเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้ลอง มันก็จะมีพวก อันนี้ถ้าเรามีเพื่อนนะครับผม แต่อันนี้ในที่นี้ผมไม่มีนะครับ ก็สามารถปรับพวกหน้าตัวละครได้ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่เอาแบบใส่หน้ากากแล้วกัน เราสามารถปลดล็อกอันอื่นๆได้อีกนะครับ แต่ว่าเสียเงินนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องสนใจเล่นฟรีแล้วกัน อันนี้ครับหน้าเดิมก็ได้ถ้ามันไม่ให้ เพย์ไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเพิ่ง อันนี้ปิงเหรอครับ อ๋อ มีเซิร์ฟให้เลือกนะครับ เลือกเอเชียแล้วกัน เอเชีย เอเชีย แล้วกด play นะครับผมอันนี้คือมันจะหาไอ้นี่ให้นะครับ หาคนให้นะครับผมว่ามีใครเล่นบ้างเนาะ รอดูกันว่าเอเชียจะมีใครหรือเปล่า เดี๋ยวไม่มีจะเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับ รอสักแป๊บหนึ่ง จริงๆก็ไม่อยากจะ test ให้ดูเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบางทีมันก็รอนานไปนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอมันจะยาวนะครับ อันนี้เจอแล้วนะครับผม team deathmatch ก็คืออันนี้เราเจอกับน่าจะเป็นคนจีนคนเดียวจีนหรือเวียดนามอะไรมันธงเมื่อกี้ครับผม เนาะ นะครับเราก็เจอกัน2คน คือบางทีอ่ะถ้าเซิร์ฟมันคนเล่นน้อยอะไรแบบนี้นะครับผมตัวเกมมันยังคนโหลดยังไม่เยอะนะครับผมก็แนะนำมาลองเล่นกันดูนะครับชวนเพื่อนมาเล่นเนาะ จะได้มีคนเล่นเยอะๆนะครับผม อยู่ไหนล่ะ อันนี้เป็นแบบ ไอ้นี่นะครับ FPS เอ้ยไม่ใช่ดิไออะไรนะ multiplayer นะครับผม นั่นหัวแตกหัวแตกหัวแตก หัวแตกครับผมหัวแตก หัวแตก <laughs> เอาผมตายด้วยเหรอ โดน sniper เหมือนจะมีไม่ใช่2คนแล้วแหละเนี่ย ใช่ไหมครับ ผมไปยิงเขาแล้วเขายิงผมด้วยเหรอ จะยิงทันขนาดนั้นเลยเหรอครับ เอาขึ้นไม่ได้ เดินขึ้นไปเดินขึ้นไป เนี่ยครับ ก็คือมันเล่นตัวเดียวนะครับมันก็คือจบแมตช์ไปเรื่อยๆเนาะอันนี้แบบ คือจริงๆอ่ะถ้าแบบคนน้อยก็ลองเลือกเซิร์ฟอื่นๆดูนะครับผมอันนี้ก็คือคนที่ออนไลน์ตอนนี้เนาะมันแบ่งเป็นเซิร์ฟนะครับผม หัวแตก หัวแตกครับผมแหม อันนี้ไม่ตายแล้วนะครับเมื่อกี้เหมือนตายเอ้าเหมือนมีคนยิงเหรอ อันนี้ครับมีแค่คนเดียวผมเดนมาร์กเหรอ <laughs> ใช่หรือเปล่าสวิตไม่รู้ธงประเทศอะไรนะครับสวิตเซอร์แลนด์หรือเดนมาร์ก เอาออกไงล่ะเนี่ยทีนี้ ไปครับไป อยู่ไหนล่ะ อยู่ข้างบนไว้ครับผมได้เปรียบ ไม่มากก็น้อย เป็นไง หัวแตกครับผม
Double kill.
มันคงบอกในใจยิงอะไรเรานักหนา <laughs> อันนี้มีคนเดียวนะครับผมมันเจอ1-1เฉยๆนะครับ 1-1 1-1 อยู่ไหนล่ะ อยู่ไหนพี่ ไหนมันจะเสียงปืน โอ้โหเกิดโอ้โหเกิดข้างหลัง
Triple kill.
เกิดข้างหลังหัวแตกสิครับ เกือบตายแล้วนะครับผมโดนอีกทีหนึ่งก็ได้เรียบร้อยนะครับ แน่นอน เนี่ยครับจบ mission แล้วประมาณนี้เนาะอันนี้คือ multiplayer นะครับผมพยายามเลือกเซิร์ฟเอาเองนะครับมันมีหลายเซิร์ฟนะครับเซิร์ฟมันแบ่งเป็นทวีปเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ ตรงเซิร์ฟอะ รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับผม ตัวเกมอาจจะมีโฆษณาเด้งบ้างนะครับผมแต่น้อยมากนานๆขึ้นทีหนึ่ง เนี่ยครับตรงลูกโลกตรงนี้นะครับผมมันจะมีเซิร์ฟนะครับผมอันนี้ ยุโรป USA นะครับเหลือลอง USA หน่อย ว่ามีคนเล่นหรือเปล่านะครับ ลองดู เนี่ยครับพอเปลี่ยนเซิร์ฟปุ๊บคนจะเริ่มเยอะขึ้นอันนี้เป็น3คนเยอะแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ตัวเกมมันยังไอ้นี่นะครับผม มันยังอะไรล่ะ อันนี้แบบเลือกด่านได้ด้วยนะครับผมมันมี random กับเลือกนะครับ เลือกแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเข้า select ให้ว่าใครอยู่กับใครอันนี้1-1คือบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับเซิร์ฟด้วยนะครับตัวเกมมันเพิ่งดาวน์โหลดได้100,000เองนะครับผมยังดาวน์โหลดไม่เยอะเนาะ ตัวเกมก็โอเคลองมาเล่นกันดูนะครับมีหลายโหมดให้เล่นเนาะเดี๋ยวรอเข้าอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวผมออกแล้วกัน อันนี้เป็นอีก map หนึ่งนะครับผม map ตอนไอ้เนี่ยตอนเลือกห้องอ่ะมันสามารถเลือก map ได้ด้วยนะครับแต่เมื่อครั้งแรกที่ผมเล่นอ่ะคือให้มัน random นะนี่คือเลือกเอง นี่ครับภาพค่อนข้างสวยเลยเห็นป่ะครับ map ก็คือถ้าจะเห็นพวกตัวไม่ใช่ตัวละครคนอื่นก็ดูนั่นน่ะวิ่ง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 ดู เดี๋ยวหัวแตกแน่นอนเห็นเราหรือเปล่า เห็นเราหรือเปล่า เห็นแล้วครับ เราตายนะครับ งั้นผมฝากเกมนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ